สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อู๊ดเซียนพระบ้านนอกนะครับ ก่อนเราจะไปชมพระไปทำความรู้จักพระนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจ ที่ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็ วันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะครับ อีกหนึ่งองค์ ที่ผม เคารพมากนะครับ ผมก็เก็บสะสมพระหลวงพ่อไว้เยอะนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อกวยนั่นเองนะครับ ชุตินทโรนะครับ วัดโฆสิตารามครับ พระพิมพ์นี้จะ ค่อนข้างหายากหน่อยครับ เป็นพระยุคต้นหลวงพ่อนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ สร้าง น่าจะสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับ พระชุดนี้ พระเนื้อดำนะครับ พระคง หรือเป็นเนื้อผงใบลานนั่นเองนะครับ ข้างล่างจะเป็นนูนนะครับ เป็นรอยนิ้ว ครับ ก็ต้องจำพิมพ์ ไว้ให้แม่นนะครับ พระหลวงพ่อ ก็จะเป็นพระนั่งปางมารวิชัยครับ แขนทิ้งลงมา แขนฟ้าทิ้งลงมาจับหัวเข่าครับ แล้วก็มีเส้นน้ำตกลงมานะครับ แล้วก็มีปกโพครับ ข้างล่างจะนูน ที่แยกให้เป็นน่องพอชัดเจนอีกอย่างนึงก็คือตรงก้นนะครับ เราพลิกก้นลงมาปุ๊บ จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งไทย เนี่ยครับ เลขหนึ่งไทย ตรงก้นครับ พระหลวงพ่อนั้นจะเด่นเรื่องเมตตาแคล้วคลาดนะครับ ครอบจักรวาลก็ว่าได้นะครับ พระหลวงพ่อกวย เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หลวงพ่อกวย อันนี้เราก็ลองมาชมเนื้อกันนะครับ เนื้อจะนุ่มๆนะครับหลวงพ่อกวย เนื้อจะออกดำสนิทเลยนะครับองค์นี้ จะเป็นผงใบลานผสมดินนั่นนะ บางองค์ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลมั้งอะไรมั้งก็มีนะครับ น้ำตาลปนดำอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเลขหนึ่งครับ พระหลวงพ่อข้อให้แท้นะครับศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับ ความเก้านะครับต้องดูความเก้าในตัว ในตัวองค์พระให้เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูพวกคราบพวกรอยนิ้วมือนะครับ ดูความคมความชัด แล้วก็ดูความเก้าของเนื้อความแห้งของเนื้อนะครับ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องราคานะครับ เพราะเรื่องราคานั้น จะเป็นของคนสองคนที่ตกลงกันนะครับ เพราะว่าราคาเดี๋ยว ถ้าเกิดผมบอกไปมันผิดพลาดมันจะเสียหายครับ เพราะว่าแต่ละคนบางคนก็ แล้วแต่ตกลงกันนะครับบางคนก็ถูกบางคนก็แพงครับ แต่โดยส่วนตัวผมถ้าเกิดช่วงมีตังค์ผมก็ซื้อครับถ้ารู้ว่าจะแพงจะอะไรครับ เรื่องราคาบางทีไม่ค่อยได้สนใจนะครับ พระผมก็เช่ามาก็ ส่วนใหญ่ก็จะมาเก็บสะสมนะครับแต่ก็จะเน้นพระแท้ๆนะครับ แต่ก็มีครับที่ออกไป เปิดแพงมั้งอะไรมั้งนะครับ แต่เรื่องในในคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงราคานะครับ มันมันไม่ดีนะครับ มันต้องแล้วแต่ สองคนตกลงกันนะครับ ถูกแพงเป็นเรื่องปกติครับ ความพอใจ ขออนุญาตนะครับ เราจะพูดถึง เรื่องพระอย่างเดียวนะครับ เรื่องราคาเราจะไม่พูดถึง เดี๋ยวจะดราม่าครับ ผมพูดเพื่อผมพูดผิดไปอย่างเงี้ยครับ บอกราคาผิดไป เนี่ยครับ จะมีคราบน้ำหวานซึมออกมาจากเนื้อนะครับ มันก็จะเป็นเม็ด เอ่อ เม็ดโพนะครับ ใบโพนั่นแหละครับ ปลาชุดนี้ก็ หายากนะครับ ไม่ใช่หากันง่ายๆครับ เห็นอย่างนี้ นี่ครับ เนื้อจะนุ่มครับ แล้วก็จะมีไอ้พวก น้ำหวานน้ำอะไรซึมออกมาตามเนื้อนะครับ นี่ครับ เขาเรียกพระคงครับ พระคงหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยท่านสร้างไว้เยอะนะครับ ถ้าเกิดเรามีท่านเคยกล่าวไว้ว่าถ้าเกิดมีของที่ท่านเสกไว้ติดตัวแล้ว ถ้าเกิด ว่าหลวงพ่อไม่ช่วยแล้วหลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องมาเรียกท่านว่าอาจารย์นะครับ เขาเขาเคยกล่าวไว้นะครับ กล่าวไว้ว่า ถ้าเกิดมึงมีของกูติดตัวไว้แล้วแต่ถ้ากูไม่ช่วยไม่ต้องมาเรียกกูว่าอาจารย์นะครับ เคยมีคนไปถามหลวงพ่อนะครับ แต่ต้องย้ำนะครับ ต้องแท้ด้วยนะครับ ที่หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เพราะเมื่อมี ของที่ซื่อถึงหลวงพ่อนะครับ พลังจิตหลวงพ่ออยู่ในในพระองค์นั้นนะครับ ก็พระที่ยังทันหลวงพ่อก็ยังพอมีที่ว่ายังจับต้องได้นะครับ ราคาไม่แพงก็มีครับ ผมก็ชื่นชอบนะครับ พระหลวงพ่อกวย แต่ไม่ใช่สายตรงอะไรหรอกครับ แค่ชอบสายศรัทธา ก็เลยเก็บสะสมไว้นะ อันนี้ก็พามาทำความรู้จักพระคง หลวงพ่อกวยนะครับ พุทธคุณดีครับ พระที่หลวงพ่อเสกครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นพระพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์ห้ายากนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดเจอก็ต้องเก็บกันไว้ให้ดีนะครับ บางคนก็ไม่รู้นะครับ ว่าเป็นพระของหลวงพ่อกวยนะครับ บางคนก็ ว่าไม่ใช่ แต่ลองไปค้นประวัติกันได้เลยนะครับ เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ มีพวกพระหลวงนังพวกอะไรอีกนะครับ สามสี่พิมพ์ผมก็จำไม่ค่อยแม่นนะครับ เพื่อนๆลองไปค้นหาข้อมูลดูนะครับ พระชุดนี้เป็นพิมพ์ที่ห้ายากนะครับ มันจะมีอยู่สี่พิมพ์ครับ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะ แต่ที่จำได้ต้องพิมพ์ก็คือพระคง แล้วก็พระล้วงนังนะครับ ข้างๆมันจะเป็น เป็นอะไร เป็นชัดหรือเป็นอะไรนะครับ แต่ผมยังไม่เคยได้นะครับ แต่ผมเคยเจอ เคยเจอพี่ๆเขา เขาออกมาให้ชมกันนะ แต่อันนี้ผมได้มาครับ ก็เลยมาให้ชมกันครับ ก็ วันนี้ก็พอสมควรนะครับ ใช้เวลาเยอะ ก็ วันนี้ก็ฝากยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ฝาก ช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับ มือใหม่ครับ จะพยายามปรับปรุงช่องให้ดีขึ้นนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ